สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ เช็ดเช็ด ขออนุญาตรีวิวนะครับ ลูกค้า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ Nissan Kicks นะครับ ตัวนี้ perfect ที่สุดแล้วนะฮะ ไม่ต้องแปลงรถนะครับ แล้วก็โช้คเข้ารูปนะครับ เป็นกลอนดูดล่างนะฮะรุ่นนี้ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องดัดแปลงรถนะครับ ขารุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ขารุ่นใหม่นะครับ โช้คเล็กนะครับ ไม่ต้องตัดตรงนี้นะครับ นะฮะ โช้ครุ่นใหม่นะครับ พร้อม kick sensor สวิตช์หน้าหลังตรงรุ่นนะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลได้นะครับ เข้าไปก็จะดูดเข้าไปนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เท้านะครับ ในชุดนะฮะ สวิตช์หน้าก็เข้าในช่องพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ รีโมทก็ตรงรุ่นนะครับ รีโมทก็ใช้ของเดิมได้นะ ปลดล็อก 3 ทีนะครับ ทั้งปิดทั้งเปิดนะครับ ตัวฟังก์ชันนี้จะทำงานตอนดับเครื่องนะครับ ฟังก์ชันนี้เฉพาะตอนดับเครื่องนะครับ เป็นระบบ safety นะครับ แล้วก็ kick sensor ก็ดับเครื่องเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ทั้งปิดทั้งเปิดนะครับ ตัวนี้ perfect ครับ ไม่เบียดไฟนะฮะ รุ่นใหม่นะครับ อันนี้เป็น gen ที่ 3 ที่ 4 แล้วนะฮะ ของ Nissan Kicks ครับ เป็นรุ่นยากนะตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปิดเรียบนะฮะ แล้วก็ตัวน็อตเนิร์ดไม่ต้องแปลงนะครับ มาตรงรุ่นขาใหม่นะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหน้าก็สวิตช์เป็นงานตรงรุ่นนะครับ เป็นงานตรงรุ่นนะครับ สวิตช์ช่องนิสสันตัวปี 23 24 ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ช่างก็กำลังประกอบอยู่นะครับ นี่นะ กดสวิตช์หน่อยดิ กดค้างประมาณ 2-3 วินะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อันนี้ทำงานตอนสตาร์ทได้นะครับ ทำงานตอนสตาร์ทเครื่องได้นะฮะ perfect นะครับ อันนี้ โอเคนะครับผม จาก Kuruma นะครับ สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ